28เพิ่นกลับไปพร้อม 23 มันออก 23 เด้อมื้อน่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับมื้อนี้พ้อกันนี่คือเก่าครับเป็นจั่งใดน้อพี่น้องโชคหมานบ่ครับ
เลขเล่าหมูกระทะ
โชคหมานนำพศบ่ครับตัวเลขแนวทางของพศก็29ตรงๆเนาะพี่น้อง29ตรงๆวิ่งรูดไปที่2แต่ผลปรากฏว่าครับ เข้านะครับเข้าทั้งเลขวิ่งเข้าทั้งเลขจับคู่นะครับ29ตรงๆ เอาถ้าผู้ใดโชคหมานพศก็ดีใจนำครับผู้ใดบ่โชคบ่หมานก็เอากันใหม่นะครับมื้อนี้ มาแล้วครับมื้อนี้ได้แล้ว ตามนัดมาตามนัดเลยนะครับพี่น้องก็เตรียมสมุดปากกามาเตรียมแคปเตรียมจดนะครับ บ่หลายคู่หลายหางหกคู่หกหางนะครับพี่น้องบางท่านอาจสิว่าหลายอยู่นะครับ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งครับพศก็ นำมาให้พี่ให้น้องเป็นแนวทางนะครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับหาลางเทื่อมันก็แม่นปานตาเห็นนะครับ เลขเป็นเลขคำนวณเด้อพี่น้องเลขพศเป็นเลขคำนวณออกปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับส่วนที่เข้าหรือ บ่เข้าอันนั้นก็แล้วแต่ โชคนะครับแล้วแต่โชคของผู้ให้ได้แต่ โชคของผู้ให้ก็ โชคของพี่น้อง FC นำนะครับ มื้อนี้ก็เอามาฝาก หกคู่หกหาง แล้วก็สามตัวหนึ่งชุดนะครับเท่านี้เอาพี่น้องไป เดี๋ยวพี่น้อง แอดมินทั้งหลายก็รออยู่เนาะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับพศสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นยังไงเนาะพี่น้อง FC แอดมินเฮาโชคหมานกันบ่ครับ
สวัสดีค่ะลุงสอ
มีผู้โชคผู้หมานเบิ่นนั่งหลายๆอยู่เนี่ย
หมานหมาน หมานจ้าหมาน
โอ้หมานผู้ใดหมานก็ดีใจนำเนาะ
จ้า
ก็ ตัวเลขแนวทางของพศงวดที่ผ่านมาก็ เข้า29ตรงๆนะครับเป็นงวดที่2งวดก่อนก็02ตรงๆ
จักงวดแล้วครับพศ
เข้า2งวดติดนะครับที่ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องเฮานี่เนาะ
ตรงๆบ่
เข้า2งวดติดก็ตรงๆงวดนี้ที่เป็นงวดที่3ครับ
งวดที่สามเป็นเลขคำนวณบ่ครับพศ
ครับเป็นเลขคำนวณ
บ่ได้นั่งเอามันบ่ครับ
บ่ได้นั่งเอาบ่ได้ไปลูบต้นไม้คือเพิ่น
บ่ได้ บ่ได้แม่น
บ่ได้จุดธูป
บ่ได้จุดธูปคือว่าไปจุดธูปบางครั้งก็จุดเสี่ยงว่ามันสิมาตรงของเฮาบ่ ผลปรากฏว่ามันก็บ่ตรง
อันนี้ออกปุ๊บได้ปั๊บ
ครับอันนี้ออกปุ๊บเฮ็ดให้ได้เลยนะครับ
ครับ
ถ้ามีเวลาก็เฮ็ดให้ออกปุ๊บไปเฮ็ดทันทีเลยก็ได้นะครับ
งวดว่างหันหยังก็มาเป็นล้านพศ
2มาเป็นล้านเลขวิ่งครับ
เลขวิ่ง
ก็มาอีหลีเนาะ
โอ้เลขวิ่งนี่บ่ธรรมดาเนาะพ่อสอเนาะ
ครับเลขวิ่งครับมันก็มีเข้ามีหลุดคือกันครับแต่ส่วนมากสิเข้านะครับ เพราะว่างวดเบิ่งหนึ่งให้เด่นหนึ่งกับเด่น2กับ1นะครับก็วงกลมให้ที่2ครับ จับคู่ให้ ก็เน้นๆก็คือ ไปเน้น15แต่ร่อง29นะครับ
แนวทางสูตรพศนี่เฮ็ดมาจักปีแล้วครับ
สิว่า20-30 ปีแล้ว
ปาด
เป็นบ้าวหน่อยบ่
ครับ
บู๊ย
จนเดี๋ยวนี้อายุ16เนาะ
<laughs> อายุ16
ตอนนี้อายุ16
โอ้
เฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดมาแต่30-40 ปี
<laughs> เฮ็ดมาโดนโดนอีหลีครับ
ครับ
ก็มื้อนี้ก็สิมีเลขมาฝากก็มีแนวทางเลขดับ เฉพาะบนนะครับหลักหน่วยบน
เมื่อว่างหันดับหยังพ่อสอ
งวดที่ผ่านมาดับ8
ดับ8
เฉพาะบนนะครับหลักหน่วยบน เฉพาะบน
งวดนี้เด้
มีซิมนี่แหละครับ
งวดนี้เด้พ่อสอ
ฮอดว่ามี
งวดนี้1ดับหลักหน่วยบน
หลักหน่วย
เฉพาะหลักหน่วยบนนะครับ
หลักหน่วยบน
ฟังให้ชัดๆเฉพาะบนเท่านั้นนะครับ
เฉพาะบนหลัก10มาได้
หลัก10มาได้ครับเฉพาะหลักหน่วยบนบ่มีหนึ่งงวดนี้
โอ้ ล่างมีบ่ครับพศ
ล่างมาได้ครับ
บ่มีรับมีดับบ่ล่าง
บ่ล่างบ่มีดับครับ
เฮ็ดแต่บน
ดับเฉพาะบน อันนี้คือดับให้เฉพาะหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ถามว่าผิดบ่มันก็เคยผิด แต่ว่าโดนโดนปีหนึ่งอาทิตย์เที่ยหนึ่งหรือบ่ผิดเลยจังปีที่แล้วบ่ผิดเลยสำหรับเด็กดับหลักหน่วยนะครับ
ครับ
ปีที่แล้วบ่ผิด ปีนี้ก็บ่ท่านผิดนะครับเริ่มมาได้จังหวัดแล้วล่ะก็รู้สึกว่าผ่าน
มีวิ่งบ่ครับพศงวดนี้
เลขวิ่งงวดนี้เนาะเอามาเข้าสำหรับงวดนี้งวดนี้นี่เลขเด่นมี3กับ6ครับงวดนี้เด่น3กับ6
ครับ
เด่น3กับ6
ครับ แต่ว่า วิ่ง3
วิ่ง3แสดงว่า3มาแห้ง
3มาแห้งเอาเสียกผูกไว้ก็ขาดงวดนี้
มาบ้านนี้
ครับ3มาแห้งอีหลี
เออ
อันนี้สำหรับสูตรพศเด้อพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นนี่ว่าหวยพ่อใหญ่ฮานี่คือ สิคักแท้บ่อันนี้คือหลักการคำนวณของตัวเองก็คิดว่าคักนะครับ
ตามสูตร
มั่นใจ ตามสูตร เพราะว่ามันมาตามสูตร
เด่นตัวใดแน่ก็ครับพศ
เด่น3กับ6
เด่น3กับ6
ครับ
แต่ว่า3นี่ขยันกว่า
3นี่ขยันกว่ามาแห้งกว่า
มาแห้งกว่า
ท่านผู้ใดมัก3วิ่ง3ผู้ใดมัก6วิ่ง6
ครับ
ครับคืองวดที่แล้วล่ะมัก2วิ่ง2มัก1วิ่ง1ผลปรากฏว่า2มา
สองมา
งวดนี้นี่ หลังจากมื้อนี้ต่อไปพี่น้องถ้าเบิ่งว่า เลขติด3อันแน่นอน
ถ้าซื้อบ่ติด3นี่
เจ็บท้อง ครับงวดนี้
ถ้า
โอ้แสดงว่าพ่อ
ถ้าซื้อ3ไว้นี่ซื้อแล้วสั่งลาบกินรอเลยบ่พศ
ครับ
มั่นใจคักตัวนี้
3นี่ซื้อแล้ว ไปสั่งเลย อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็สั่งไปถ้าเอาเงินซื้อเลขมาเอาเงินเลขจังมาจ่าย
โอ้ย
บอกเพิ่นเลย
ผู้ลางคนเพิ่นว่าโอ้ยอยากได้รถป้ายแดงเฮ็ดจังไดน้อซั่น
โอ้ก็บ่ยากตัวครับ
ครับ
สามารถเป็นล้านอยู่แล้วเนาะ
บ่
ถ้าพี่น้องมี กำลังพ่อกะจัดได้เด้อ
มีจักคู่จักหางครับ มีตัวใดแน่
เลขมีอยู่หกคู่
ครับ
หกหางครับ สำหรับงวดนี้
อ่านสู่พี่น้องฟังแหน่
เดี๋ยวสิอ่านให้พี่น้องฟัง เพราะว่าเพิ่งเฮ็ดมาเจ้าของเขียนไว้แล้วมันบ่ทันได้จำครับ
ครับ
จำได้พอลางๆ นี่แหละ มันพอเลขคำนวณมันหลายตัว มันบ่คือเลขเข้าไปรูปมาเนาะ
ครับ
คันไปรูปมามันง่าย เอางวดนี้วิ่ง 3 พี่น้อง เลขเด่นก็เด่น 3 กับ 6
ครับ
นะครับ เลขจับคู่มีหกคู่หกหาง เขียนตาม เขียนตามเลยพี่น้อง 34
34
เว้าดังๆ พี่น้องจังบ่ลืม 37
37
38
38
63
63
64
64
68
68
สามตัวให้หนึ่งชุด
โอ้ นี่บ่ชุดจองรถป้ายแดง
ครับ จองรถป้ายแดง 37 ครับ
37 วงกลมที่ 37 บ่ครับ
ครับ 37 จองรถป้ายแดงเลย
สามตัว
สามตัว 637
637
637 มาเป็นล้านบ่ พ.ศ.
โอ้ย คันสิบอกว่ามาเป็นล้านนี่ เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสิมาแซวเนาะ
หลายคน
คิดว่ามันหลายแล้วล่ะ
มาแท้ๆ เอ้า
คิดว่ามา
เสียรถ พ.ศ. ซองสอดเด้
คิดเบิ่งแต่ซองสอดเข้าไปพี่น้อง
ครับ
สอดซองสอด
เอ้ย ฉายาเนาะ ฉายานะครับ อันนี้เพิ่น 637 ฉายาเพิ่นเว้าเล่นกันคือ ส.ซองสอดว่าซั่น ซองต้นไม้สอดพด
พ.ศ. เข้ามาแล้วจักงวดจ้า สูตรนี่
สูตรนี่บ่
เข้าต่อกันนี่
เข้าต่อกันมานี่
จ้า
เริ่มนับใหม่ คือสองงวดเลย นับใหม่เลย
สองงวดติดแล้ว
สองงวดติดแล้ว
เอางวดที่สามมีลุ้น
ตรงๆ พร้อม
เพิ่นว่าอย่าลีลาแล้ว ยกให้เบิ่งแนว
ยกให้เบิ่งเลยบ่
ขอเบิ่งแน่ว่าซั่น
เอาตรงกลางก่อนเนาะ
ครับ เอาพี่น้อง
ซุ่มอยู่ทางขายก็นอนตะแคงเบิ่งก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา พ.ศ. บ่อันลงเบอร์โทรเพื่อพี่น้อง
โอ้ อย่าฟ้าวตัวพี่น้อง
เอา เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
พ.ศ. บ่สะดวก
เออ คันผู้ใดอยากอันนั่นหาก็ทักทายมาทาง
พ.ศ. บ่มีกักพี่น้อง ปล่อยต่อเลย
คอมเมนต์มาทางช่องเลิศ เพราะว่า
สูตรลุงสอ
ปล่อยต่องวดจ้า
ปล่อยต่องวดทันทีเด้อครับพี่น้อง
เอาลงก็ได้ตัวเบอร์
เอาเดี๋ยว
บ่เป็นหยัง
นิ่งๆ ไว้ก่อนเด้อ แป๊บนึง ขอแป๊บนึง
แป๊บนึง
เห็นหน้าพ่อใหญ่สอบ่ หาลางเทื่อเพิ่นอยากไปฝัน
เอาลงจักหน่อย
เอาลงหน่อย
เอาลงบ่เห็น
บ่บังหน้า โอเค
เอาเห็นแล้วบ่
บ่ได้สนใจนำหน้าว่าซั่นพี่น้องว่า ขอแต่ว่าตัวเลขเขา
ขอให้เลขเข้า
อยากได้แต่ตัวเลขนี่แหละ คือได้ยินข่าวว่า
เอา
มาเป็นล้านเป็นเอ้ยว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
เอาได้ไปตรงกลาง เดี๋ยวทั้งขอกทั้งสองขอกอยากรออยู่ว่าซั่น
เอา
เห็นแต่กวักมือไวๆ เหรอพี่น้องเอา
ครับ
อุ้ย
เขาเจ้าก็อยากได้